สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแนวทางการ ปรับปรุงดินนะครับ ก็คือ จุดที่เรามาทำตรงนี้นะครับ เป็นการเตรียมแปลงมันของสายพันธุ์อินทินะครับ มันสำปะหลัง ต้านโรคใบด่างหรือว่าไวรัส CMD นะครับ ก็วันนี้ผมได้ คือ ดินตรงนี้นะครับ มันจะเป็นดิน ค่อนข้างที่จะเค็มนะหรือว่าดินเอียด นะครับ เป็นดินที่ขุดขึ้นมาจากสระนะครับ มันจะเป็นชั้นดินดาน อันนี้ถ้าปลูกของมันก็ อาจจะไม่งามนะครับ ผมก็เลยได้พอดีมีป่าผืนนี้นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ เหมือนใส่ปุ๋ยนะครับ วันเดียวทันใจได้ปุ๋ยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเป็น เอาวัตถุอินทรีย์นะครับ จาก ซากพืชซากสัตว์ที่กองกันอยู่กระจุกนี้นะครับเพราะมันมีต้นไม้เศษใบไม้มาทับถมกันนะครับ เป็นปุ๋ย อย่างดีนะครับ ปุ๋ยแบบที่สุดของปุ๋ยคือ the best เลยนะครับ นี่ครับ เขาก็จะย่อยสลายแล้วก็จะได้อย่างนี้เลยครับ นี่ อันนี้คือปุ๋ยแบบ the best เลยนะครับผม ดีที่สุด ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ งามแน่นอน นะครับ ไม่งามให้มันรู้ไป เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือเหมือนเราเปิดป่านะครับ เปิดหน้าดินใหม่นะครับ ผมก็จะใช้ยาย รถไถดันๆนะครับ แล้วก็จะไถกบแล้วก็ปลูกเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ พอย้ายแล้วมันก็จะได้อย่างนี้นะครับ เขี่ยเขี่ยดันดันนะครับ อันนี้คือดินเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ เป็นชั้นดินดานนะครับ นี่ ครับ มันจะไม่งามนะครับ ผมก็เลยนี่ เตรียมแปลงใหม่นะครับ นี่เมื่อวานรถแมคโครมาขุด นะครับผม ก็ในดินเนี่ยก็จะมีปุ๋ยครบทุกอย่างนะครับ มี อินทรีย์วัตถุ มีจุลินทรีย์จากป่าไม้นะครับ พวกเชื้อราไตรโคโดมานะครับ ผมก็ ย้ายแล้วก็ไถแล้วก็จะปลูกนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ นะครับ จะปลูกพื้นที่ตรงนู้นตรงนี้นะครับ เพราะปีที่แล้วปลูกถั่วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะไม่เขี่ยใส่เพราะว่ามันมี กลุ่มปุ๋ยของถั่วแล้วก็งาอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับ แล้วก็เศษใบไม้ที่ตัดแต่งกิ่งก็จะ เอาใส่ไว้ในนั้นเลยนะครับให้มันย่อยสลาย โอเค